หลับตาของเราเบาๆหลับตาเบาๆสบายๆทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อะไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะเราจะกำหนดบริกรรมในมิตรหรือนึกถึงภาพดวงแก้วใสๆหรือพระแก้วใสๆเป็นบริกรรมในมิตรเป็นที่ยึด ที่เกาะฝังใจของเราก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้ใจของเรานะ่ะอยู่ภายในกลางกายของเราคือเราเคลื่อนย้ายใ,ใจของเราจากที่ไิผูกพันติดเย็ดกับคนสัตว์สิ่งของ มาอยู่กับดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างนี้ใจจะได้คุ้นเคยกับภายในแต่พอถึงเวลาจริงๆเมื่อใจหยุดนิ่งได้ถูกส่วนแล้วภาพเหล่านี้ก็จะหายไปเองเราะว่าหมดความจำเป็นแล้วเนื่องจะเป็นภาพที่เราสมมุติขึ้นมา ขึ้นมาจะได้ง่ายต่อการวางใจไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไว้อยู่ประมาณนีนะ้ก็ต้องมีเครื่องหมายเป็นดวงใสๆขนาดเล็กใหญ่ของดวงใสหรือองค์พระข้าแล้วแต่เรา ชอบขนาดไหนเราก็เอาขนาดนั้นนะจ๊ะแต่สำหรับบางท่านที่นึกเป็นภาพแล้วมันอดที่จะเคตนภาพไม่ได้หรือนึกไม่ออกนึกรับปวดศีรษะไม่สบายกายไม่สบายใจ อย่างนั้นก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพให้วางใจทำความรู้สึกไว้กลางท้องของเราอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะวัตถุประสงค์ที่เรานึกเป็นภาพก็ดีหรือวางใจนิ่งเฉยเฉยก็ดีต้องการให้ใจกลับมาอยู่ที่ตั้งนงเดิม ภายในเพื่อให้มันหยุดให้มันนิ่งหลังจากที่มันวิ่งมาหยุดมานานแล้วนไปในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันทำให้เราไม่พบกับความสุขที่แท้จริง ดังนั้นเราก็ต้องมาฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายในฝึกไปเรื่อยๆนะลุงนะฝึกไปเรื่อยๆอย่าไปท้อหรือเลิกเลิกไปกลางคันกันซะก่อนอย่างนั้นทำความเพียรไปเราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดา เป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทวดาเพราะฉะนั้นฝึกใหม่ๆม,มันก็มีฟุ้งบ้างมืดบ้างเมื่อยบ้างเบื่อบ้างท้อบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็จะไปทิ้ง ให้ทำความเพียรกันต่อไป่ะบางทีเรานั่งไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ก้าวหนะ้าซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่การที่เราไม่ทำสิถึงจะเรียกว่าไม่ก้าวหนะ้าแต่ถ้าลองมาฝึกกันไปทุกๆวันเนี่ย,ยมันก้าวไปข้างหน้าทั้งนั้นแหละ แต่มันอาจจะช้าหน่อยการที่เราค่อยๆเดินถึงมันช้าแต่ก็ถึงเป้าหมายแต่ถ้าเราไม่เดินมันก็อยู่กับที่มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายก็แปลว่าถ้าเราไม่นั่งฝึกใจให้อยู่ภายในก็คือการไม่ยอมเดินนั่นเองมันจะไปถึง จุดหมายปลายทางได้อย่างไรเราต้องฝึกไหจ๊ะเราถึงจะสมหวังในชีวิตคือการได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งมันมีเพียงประการเดียวคือหยุดกันนิ่งอัติสันติปรังสุขขังความสุขได้จากการหยุดนิ่งอย่างเดียวหรือสุขอื่น สิ่นอกจากการหยุดนิ่งไม่มีก็แปลว่าเราจะไปหาความสุขจากที่อื่นแล้วก็จากคนจากสัตว์สิ่งของมันไม่มีไม่เจอไม่มีไอ้ที่ไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีซึ่งผู้ฉลา,าดนะมีปัญญาเขาก็จะไม่เสียเวลาไปกับการไปหาในสิ่งที่มันไม่มี พราสิ่งที่มีมันอยู่ที่เดียวะคอหยุดกับนิ่งหยุดภายในไปนั้นฝึกไปเรื่อยๆเห็นไม่เห็นมันก็ไม่เป็นไรหร้วฝึกไปแต่ฝึกไปเรื่อยไอ้ไม่เห็นน่าเป็นไม่มีต่างธรรมาชาติเร็วๆถ้าเรามีความเพียรทำอย่างต่อนเนื่องสม่ำเสมอถูกหลักวิชา คือวางใจพอดีพอดีเดี๋ยวก็สมหวังพอดีเนี่ยสังเกตใจความพึงพอใจสมมติเราหลับตาแล้วก็วางใจนิ่งนิ่งทำความรู้สึกว่าอยู่ภายในแล้วเราก็ปรับออกสังเกตว่าแค่ไหนเราจะรู้สึกว่าเราพึงพอใจแม้ว่ามันมืด คือนิ่งจินิกลางความมืดด้วยใจที่เป็นปกติไม่ทุกข์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่ว่าจะมืดเพียงใดก็ตามอย่างนี้ถูกหลักวิชาแล้วลหละใช้ได้ให้นิ่งต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆนุ่มๆ จะภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังหรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรสำคัญที่เราต้องประคองใจบางท่านถนัดในการภาวนาและสึกระทภาวนาแล้วเหมือนมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนคอยประคับประคองให้ใจอยู่ในตัว อย่างนี้แล้วก็ภาวนาไปแต่บางคนบกอกอยากอยู่เฉยๆสบายกว่าก็ให้อยู่เฉยๆนะจ๊ะอยู่เฉยๆถ้าเมื่อยแล้วก็ขยับถ้าฟุ้งแล้วก็ไปเยอยเปลือกตาสักนิดหนึ่งปลือ,ลอตาถ้ายังไม่หายก็ลืมตาเลย แต่ถ้าหากว่าปื๊อตาแล้วหายแล้วก็อยู่ในระดับขนาดนั้นแ้ก้กค่อยๆวางใจเบาๆมันฝึกกันไปทุกอริยาบทออย่าฝึกเพียงอริยาบทเดียวเฉพาะอ,อริยาบทนั่งเราก็ต้องฝึกไปให้ได้ทุกอริยาบท จะยืนเดินนอนแล้วก็ทำไปด้วยแม้เราจะต้องทำภารกิจประจำวันเนี่ยต้องทำมาหากินต้องเรียนหนังสือหนังหาเราก็สามารถฝึกกันไปได้ฝึกได้บางคนทอดพระต้องโกไปด้วยเนี่ยแล้วก็ภาวนาสัมมาหลังไปทอดไปไมีโยวันหนึ่งวันแห่งความสมรตนาเลย ใจมันนิ่งไปเห็นในตอนนั้นก็มีเพราะฉะนั้นให้ทำความเพียรนะลูกนะฝึกขึ้นไปเรื่อยๆเรามาเกิดเพื่อการนี้แหละมาทำรณนิพพานให้แจ้งโดยเริ่มต้นหนึ่งหยุดนิ่งให้เป็นแล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา สิ่งอื่นไม่ใช่เลยเมื่อเรารู้ว่าพระรัตนตรตยอยู่ในตัวเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยวิธีหยุดนิ่งเรามีความรู้อย่างนี้ตังถือว่ามีบุญมากแล้วเลยจากนั้นก็นเหลือแต่ความเพียรพยาพยามพยายามฝึกไปแล้วก็ปรับใจไปด้วย ทำไงรู้สึกมันจะพอดีแม้มืดก็มีความสบายไม่เดือดเนื้อร้อนใจกใ็รักษาอารมณ์นั้นเรื่อยไปเลยความรู้สึกอย่างนั้นก็เรื่อยไปจงกระทัางมันก็จะนิ่งนงนานขึ้นแต่มันก็ยังมือดอย่างเดิมนิ่งนานแต่วมืดแต่ว่านิ่ง นุ่มลักนานก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆและดูเหมือนว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงสมมติอย่างนั้นนะจ๊ะแต่ก่อนนั่งเรานั่งไปรู้สึกว่าโอ้ใช่มันมันยาวนานอะไรเมื่อไหรจะถึงชั่วโมงสักทีนึงแต่ถ้าเราวางใจเป็นนิ่งๆนุ่มๆ นานคืมีความรู้สึกเวลาหมดไปเร็วแต่มันก็ยังมืดอยู่อย่างนั้นก็ถือว่าก้าวหน้านะจ๊ะถือว่าดีกันเยอะก็ให้ดีใจไว้เถอะเวลาทำถูกหลักวิชาล้วแหละทำต่อไปอีกนิ่งโนมนานความรู้สึกเวลาหมดไปเร็วหรือบางช่วงรู้สึกบางส่วนของร่างกายหายไปมือมัง เท้ามังขามึงศีรษะมังแม้บางส่วนหายไปนะก็แสดงว่าใจเราเริ่มรวมแล้วอีกตรงไหนบริสุทธิ์ก่อนมันก็จะหายไปก่อนก็ค่อยๆบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอย่าไปตกใจบางคนมาฝึกใหม่ไม่เคยคุ้นกับประสบการณ์อย่างนี้ พอส่วนใดส่วนหนึ่งขอร่างกายหายไปเลยกลัวเลยลืมตากจนหนาเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรเพราว่ไม่คุ้นเคยกับรรประสบการณ์อย่างนี้ดังนั้นก็มีข้อแนะนำว่าให้ทําเฉยๆอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันไปทาเฉยๆแล้วก็นิ่งอยู่ที่เดิม มันก็ค่อยๆขยายส่วนที่หายไปเพิ่มขึ้นจนกระทั่งหมดไปทั้งตัวเลยตอนนี้ก็อย่าไปตกใจจนกระทั่งลืมตาแล้วกลัวในการฝึกขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรมีแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังเมื่อตัวหายไปเนะี่ย บางคนตัวยืดก็มียืดขึ้นสล้ตัวเรามันสูง mm. ก็จะไปตกใจนะจ๊ะทำเฉยๆนิ่งๆเดีบางทีตัวย่อลงมาเหมือนจะติดพื้นนี่นะ mm. ก็ยังเฉยอ,อีกบางทีมันออกไปทางข้าง ไปทางกว้างๆบางทีก็พองๆนั้งตัวเราก็ยังคงเฉยๆอยู่อย่างเดิมแหละบางทีตัวโยกโครงก็ทำเฉยๆอย่าไปสนใจแล้วก็อย่าไปเพลินกับความโครงนั่นแหละเกยจะไปคล้อยตามแต่ไม่ฝืนทำเฉยๆ เดี๋ยวมันก็หายมันไปเองแหละเฉยๆนิ่งๆนึ่งสบายทำเป็นกรล้วมีชีเฉยๆบางทีก็เหมือนคนลุกสู้ซะโอ้ปากใจเต้นตึกตักแรงต่างมากแต่มันเป็นบางคนนะไม่ใช่ทุกคนก็ยังเฉยๆอีกพูดง,ง่ายงว่าเฉยในทุกๆประสบการณ์ ไม่มีอันตรายบางคนใจเต้นแล้วก็เป็นโรคหัวใจไม่ใช่ใเฉยๆบางทีคนลุกสู้กันมาแล้วก็มีวิญญาณอะไรมาทําให้เราคนลุกก็ไม่ใช่เฉยๆทำมันทำเป็นเรื่องลวไมี้แต่แปลว่าการฝึกเครื่มก้าวหน้าบางทีตัวเหมือนเบาลอยลอยไป พราะตัวลอยอาการอย่างนี้เราไม่เคยเจอกลัวบางคนเอามือจับอาสนะสน,น่นเอามือควานหาพื้นหรือบางทีลืมตาอย่างนั้นก็ไม่ถูกหักพิชาอาการที่เกิดขึ้นถือว่าเราเริ่มมีสมาธิอ่อนๆเข้ามาแล้วล่ะบางทีตัวลอย,อยจริงๆนะลอยจากพื้น้นไปจริงๆ ก็มีแต่ว่าเป็นบางท่านมันลอยขึ้นไปก็เรียกว่าออเพลงกับปิติแล้วก็เฉยๆแต่มันไม่รู้ไม่ชี้ไปนิ่งๆบางทีน้ำตาไหลเงี้ยแล้วก็เอ๊ะเราก็ไม่ได้กลุ่มใจอะไรไทำไมน้ำตามันไหล นั่นก็คือน้ำตาเย็นเกิดเป็นความบิติที่เราอาชนะนิวรนได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้ให้ทำเฉยเฉยเพราเรามุ่งไปที่หยุดนิ่งหยุดเป็นตัวสำเร็จเรากำลังต้องการการหยุดนิ่ง ส่วนอาการอะไรต่างๆนั้นนะเราอย่าไปสนใจมันแต่ว่าอาการเหล่านี้ก็คือเครื่องบ่งบอกว่าเราฝึกได้ก้าวหน้าขึ้นสมาธิเริ่มมากันอย่างอ่อนๆแล้วลนะ่ะเหมือนเริ่มเหยียบชานของสมาธิอยู่ขอบขอบกันแล้วลนะ่ะขอบของสมาธิ ทีนี้เราก็ยังนิ่งอยู่อย่างเดิมไปเรื่อยๆเดี๋ยวความมืดนั่นะมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นบางคนก็เห็นมันจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศที่เราเคยลืมตาเห็นบนท้องฟ้าในยามราตรีของเดือนที่มืดนะั่นเห็นจุดสว่าง ก็ให้นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่งก็ทําเฉยๆนั่นแหละหรือบางทีมันแสงมันแวบมาจากด้านซ้ายบางด้านขวาของดวงตาเราก็ไม่ต้องไปจําเรืองดูหรอกทําเป็นรู้แล้วไม่ชีทําเฉยๆหรือบางทีเหมือนใครเอาไฟมาส่องหน้า หรือกคล้ๆมันใครเปิดไฟไว้ในห้องทั้งๆที่ตอนที่เราเริ่มนั่งมันมืดจะไปลืมตาแล้วจ้ะทำเฉยๆจะเป็นคนช่างสงสัยให้ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์าถึงขั้นนั้นขั้นนี้แล้วเรื่องแรงต่างให้ ทำตัวเหมือนนักเรียนอนุบาลแม่ตัวจะเป็นผู้ใหญ่จะใจให้เป็นเด็กให้อินโนเซนเด็กซึ่งไม่มีความรู้อะไรมากมายทำเฉยๆไปหรือบางทีมันหล่นวูบลงไปอาจจะทาให้เราผวาบ้างก็ช่างมันเฉยๆทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าเราก้าวหน้าในการทำสมาธิสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในทุกๆประสบการณ์ที่เป็นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้คือเฉยๆเนี่ยรู้แล้วไม่ชี้เหมือนกับผู้ที่เจนโลกผ่านโลกมากเม,มื่อมีหลาบเสื่อมหลบับมียดัดเสื่อมแล้วมีคนสันเตริญนิน,น,น,นทามีสุขมีทุกข์ จก็เป็นปกติเรื่องทำอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมามีอาการดังกล่าวเราก็เฉยๆหรือบางทีมีภาพนิมิตท,ที่เลื่อนลอยที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปติดนิมิตเป็นภาพนรกบงัสบงสวรรค์บัง เทพบุตรเทพธิดาบ,บางอะไรต่างๆตลพัสมาธิระดับนี้มันยังไปเห็นโล,ลกสวรรค์ยังไม่ได้แต่ภาพเรานั้นมันฉายขึ้นมาให้เราเห็นเพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าจิตเรามันยังไม่บริสุทธิ์เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เรารู้ว่าใจของเรายังไม่บริสุทธิ์สมบูรณ์ ภาพนิมิตรตรงนี้และที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปสนใจเพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงจังอะไรรวมทั้งภาพนิมิตที่เราสมมุติเป็นดวงไสหรือองค์พระจะไปถึงเวลามันหยุดนิ่งแล้วก็ทิ้งไปแต่นิมิตที่เราไมา่ได้ติด แต่เวลานิ่งสนิทนิมิตก็มาติดเราเป็นของจริงที่อยู่ภายในนั้นมันอีกแบบหนึ่งมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเก็ะจะนนั้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิน้นอาลองทำดูนะลูกนะลองทำนิ่งๆไป